ชวง เมนูวันนี้จ้า แกงส้มพริกแกงใต้ปลากระป๋องและมะละกอจ้า เมนูใกล้ๆ สิ้นเดือนสุดแซ่บของเราจ้า วัตถุดิบหลักจ้ามะละกอจ้าปลากระป๋องจ้าลงมือกันเลยพริกแกงใต้จ้า ตามด้วยเนื้อปลากระป๋องจ้า เอาเนื้อลงไปก่อนนะคะ วันนี้จะใช้ปลากระป๋องสองกระป๋อง เอาเฉพาะเนื้อลงไปก่อน ยีเนื้อปลากระป๋องกับพริกแกงใต้ให้เข้ากันจ้า จากนั้นเติมน้ำลงไป นิดนึง น้ำปลากระป๋องด้วย เติมน้ำอีกหนึ่งถ้วยค่ะ ตามด้วยมะละกอหั่นชิ้นจ้า ใส่ลงไป ปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ บ้านไหนไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ ตัดน้ำตาลลงไปด้วย น้ำปลานิดหน่อย ปิดฝาค่ะ ให้มะละกอสุกจ้า มะละกอก็สุกได้ที่แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ตามด้วยปลากระป๋องและก็น้ำที่เหลือจ้า ใส่ลงไป โอ้ นัวมากเลย ปลากระป๋องนี่มีความนัวอยู่ในตัวอยู่แล้วนะจ๊ะ นี่ชิมรสได้ที่แล้วนะคะ ขาดแต่ความเปรี้ยวจ้า ใส่นี่ลงไปค่ะ น้ำมะขามเปียกจ้า เติมความเปรี้ยวในแกงส้มของเราด้วยน้ำมะขามเปียกนะจ๊ะ นี่ค่ะ แกงส้มปลากระป๋องมะละกอจ้า นี่เลยจ้า คิดเมนูไหนไม่ออกบอกปลากระป๋องจ้า แกงส้มปลากระป๋องมะละกอจ้า พริกแกงใต้สุดแซ่บเลย มาจ้า มาจ้า เมนูใกล้ๆ สิ้นเดือนของเราจ้า แซ่บๆ ค่ะ